กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยกับจำอวดหน้าม่านสุดประทับใจแห่งปีเสนอตอนรถสองแถวนะครับ
เอิงเอยฉันเป็นคนขับรถเออว่าสองแถว ขับอยู่แถวแถวเออว่าทั่วไป ขับรถต้องรู้กฎจราจรเรียนรู้เสียก่อนแล้วถึงจะขับได้เออเพราะบนถนนมีรถยนต์หลายคันมันมีทั้งอันมีทั้งตราย แต่ผมขับรถ อยู่บนถนนเชื่อไหมมีแต่คนยกนิ้วให้ ตอนยกเขาจะหดนิ้วข้างๆเหลือแต่นิ้วกลางที่เขายกให้ นี่บางคนอวยพรให้อีกด้วยบอกให้รวยให้รวยวันละหลายหลาย อยากให้คนอวยพรก็ต้องขับอย่างผม ถ้าไม่ขับอย่างผมแล้วใครจะอวยพรให้ แต่ว่าถ้าอยากได้ผู้โดยสารเราก็ต้องขยันละแซงขวาแซงซ้าย นี่รถข้างๆแทบจะเบรกไม่ทัน แล้วรถคันนั้นเขาก็อวยพรให้ เสียงบอกรวยเจ็ดแม่ รวยตั้งเจ็ดแม่แล้วจะจนได้ยังไงจอดส่งผู้โดยสารเราก็จอดเลนสองไอ้รถคันรองมันก็ไปไม่ได้คนไม่ทันลงเราก็รีบออกรถผู้โดยสารกระโดดแทบจะตกกระได เรายกขาทำท่าเหมือนจะถีบทำปากหมุบหมิบไม่รู้ว่าพูดอะไร อ๋อเขาคงจะอวยพรเหมือนเก่าเออเพราะเราเดาปากเขาได้เชิญครับท่านที่จะเดินทาง ยังว่างใครจะไปก็ไป
เอาจอดไปจ้าจอดนิ่งๆอ่ะ
ฮะรถไม่ได้วิ่งจะมาโบกทำไม
เอ้า รถไม่วิ่งก็ไม่บอกพัดโชมาหลอกให้โบกอยู่ได้
เออเชิญเลยครับเชิญขึ้นมา
อืม
เออนี่ยายจ๋าจะไปไหน
อ๋อยายจะไป ข้างหน้า
ไม่ถามว่ายายจะลงไหน
เอ้าก็ลงบันไดหลังแล้วบันไดข้างๆมีลงหรือไง
อะไรอยู่ในปาก
อ๋อลิ้น
เอ้าเอ้ายายกินมันก็ไปทำไม
ก็ยายไม่ได้กินยายเอาไว้เคี้ยวลิ้นมันยังเหนียวมันยังกินนะไม่ได้
นี่มาคนเดียวหรือยายจ๋า
และแกเห็นใครมากับฉันบ้างไหม
อืม
เอ้ยเน่ขับรถก็ขับให้ดีๆเดี๋ยวจะมี antalai
เออ พอได้ได้
เมื่อกี้เห็นมากับตา
อ้าวแล้วไหนบอกว่ามาคนเดียวไง
เห็นมากับลูกกระตา
แม่นั่นน่าสามคนแล้วใช่ไหม
มีตามอีกเฮ้ย โอ้ยเห็นกับลูกกระตาลูกกระตาเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยไอเนี่ยจะเอายังไง
โอ้ดีนะเป็นไอเนี่ย อ๋อเห็นมากับลูกตา
เอ้ย เออรถเมล์วิ่งมาจากถนนใหญ่มีรถรับนักเรียนพุ่งออกจากซอย
โอ้โห โอ้
ไม่มีใครคอยระวังใครอะ
โอ้โหก็ชนกันเต็มที่เลยสิครับ
เฮ้ยเห็นมันขับวิ่งตามกันไปอ่ะ
เอา
เอาเอา
ขับตามกันไป
เออขับตามกันไปนะฝุ่นตลบ ไม่รู้จะรีบไปไหนกันแน
สง่สัยไปรับคนแก่โดนกระทืบตาย
งั้นรีบออกรถเถอะวะไอ้หนู ยายไม่อยากดูคนแก่ตาย
เออแล้วยายจะไปไหนกันล่ะ
อ๋อ
บอกมาเดี๋ยวจะละไปส่งให้
ยายจะไปบางโพบุคโลบางปิ้งเมอรี่คิงสะพานควายเกียรติกายบางซ่อนสะพานมอนโอเดียนไปบางขุนเทียนไปวงเวียนใหญ่สะพานใหม่ดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานขาวบางกะปิลาดพร้าวเสรีไทยลาดยาวบางปูตลาดภูหัวลำโพงบางนาพระโขนงขอเวลาหายใจ
โอ้ย
เออ
นี่แล้วยายจะไปไหนกันแน่มาไปดูคนแก่โดนกระทืบตาย
โอ้ ไม่ไปไม่ไปไม่ไป เหมารถไปขนของจะเรียกร้องจะเท่าไหร่อ่ะ
อ้าวแล้วไอ้ของที่ว่านี้ ของยายมีขนเยอะไหม
ทำไมถามยายอย่างนั้นโอ้ยไอ้หลานยายอาย
จะอายทำไมของมีขนนี่ฉันถามว่ามีขนเยอะไหม
โอ้ยมันเป็นของมันไม่มีขน
เอา
มันไม่ใช่คนมันจะมีขนได้ไงวะ
เอาเอาเอาเป็นเอาว่ารู้เรื่องมีอะไรบ้างบอกมา
มีตู้เสื้อผ้ามีนาฬิกามีรองเท้ามีตู้กับข้าวเก้าอี้หวายมีโทรทัศน์พัดลมเครื่องซักผ้าตู้เย็นโซฟาตู้โชว์หลังใหญ่
โอ้
เอ็งช่วยยายขนก็แล้วกันของเยอะขนาดนั้นยายขนไม่ไหว
เออบ้านอยู่ที่ไหน
อยู่ท้ายตลาดอุ้ยยังก็สาราวัดบ้านหลังใหญ่อะ
อ๋อเป็นบ้านของยาย
บ้านใครไม่รู้เจ้าของไม่อยู่ต้องรีบขนไวๆ
เอ้า โอ้ยยายนี่ก็ไม่อยู่สุขอยู่อยู่จะเอาคุกแล้วมาโยนให้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเวลาหมด
วันหลังค่อยมาเหมารถนะคุณยาย
เอาเอชาเอชา
ชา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 หน่อยแน่
โอ้
อ้าวไอ้ไอ้เรื่องก็สนุกนะ ไม่มีนายโยงนะพวง แล้วนั่นนงนั่นนง
นงอยู่นี่ไง
นะพวงอะนะพวง
เฮ้ย อะไร
อะไร อ้าวเอชาเอชาแล้ว
เอชาก็หมดแล้ว
แล้วไปไหนมา
เอชาทำไมล่ะยังไม่ได้ออกเนี่ย
เวลามันหมดแล้ว
มันหมดแล้วไม่ต้องออกแล้ว
เออ โอ้ตายตายตาย
แล้วไปทำอะไรอยู่
ทำไมอะ
ไปทำอะไรอยู่
คอยคิวเนี่ย
แล้วทำไมไม่โผล่มาให้เห็นน่ะ
ไม่โผล่ยังไงแล้วพอแกขึ้นรถแล้วฉันจะจะมาโบกข้างหลังนู่นนะ
โอ้
มันหมดเวลาแล้วโบกไม่ได้แล้ว
เอ้า ไม่เล่นได้ยังไงแล้วแต่งหน้าก็หาไปถึงไหนแล้วเนี่ย แล้วคนมันตลกด้วยฮะ แล้วถ้าไม่ได้ได้ระบายมุกก็อึดอัดเสีย
มุกทั้งนั้นเลย
ทางนั้นมุกทางนั้น
ไม่ไม่ได้เล่นแล้วแล้วอาทิตย์หน้าคือเล่น
แล้วเตรียมเตรียมเล่นนานด้วยมีครับ
มีเอางี้ดีกว่าไหนๆก็มีมุกมาแล้วของอาหารเอาเล่นเลยเล่นหน่อยก็ได้
งั้นงั้นพวกเราพวกเราหยุดให้เขาเล่น
ดูดูดู
ดู
เดี๋ยวพวกเราหยุดให้เขาเล่นเลย
มีอะไร
ไอ้มุกอาหารเล่นไปเลย
มันจะมีเวลาเลย
เล่นไปเถอะ
โอกาสเล่นแล้วนะ
ช่วงหน้ายังมีจำอวดหน้าม่านมาให้ชมกันต่อห้ามพลาดนะขอรับ
วันนี้จำอวดหน้าม่านเสนาโย่งเสนาพวงและเสนานง จะมาชอยเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้หญิงที่มีโอ้โหผมนี่หอมมาก หอมระบือเรื่องลือไปเจ็ดทั่วทวีปเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญครับ
เออ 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 กล่าวฝ่ายเจ้าหญิงผมหอมมีผู้ชายลุ่มตอมกันทั้งเนื้อตายประเดี๋ยวคนโน้นก็เข้ามาจีบประเดี๋ยวคนนี้ก็เข้ามาจีบฉันก็ยังขมิบความสาวไว้ จะโทษผู้ชายก็ไม่ได้ซะด้วยเป็นเพราะเรามันสวยเกินไป สวยเช้าสวยสายสวยบ่ายสวยเย็นสวยเน้นเน้นยันหลอบมิกใน ฉันสวยแท้ๆพ่อแม่ฉันทำไม่ได้สัญญกรรมเลยทั้งร่างกายไม่มีของเทียมเลยสักที แม้แต่ไอ้นี่ก็ของจริงเห็นไหม
เอ๊ะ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  มันจริงตรงไหนอ่ะ
ก็นี่ไงไม่ได้ตกแต่งศัลยกรรมเลยเอาถุงเท้ายัดเอา
เอ้ยหนุ่มๆรูปงามตามตื้อฉัน ทุกวี่ทุกวันนะฉันก็ไม่สนใจ บี้เดอะสตาร์มาสะเงาะสะแงะ ตามมาเกาะแกะฉันบอกว่าไปไกลๆเคนธีรเดชก็มาหาบ่อยขนาดมีคุณหน่อยยังคิดจะนอกใจ นี่กำลังชั่งใจระหว่างมาริโอ กับโตโน่ว่าฉันจะเลือกใคร แต่ฉันคงยังเลือกใครไม่ได้หรอกเกือบจะได้กับป๋าต๊อกแต่แกดันมาตาย แต่ว่าตอนนี้กำลังเล็งเล็งทอดเล็งเท่งเล็งธงชัย
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยสะดุ้งเลย
เออไม่เอาเอาคนอื่นคนอื่นคนอื่น
เอ้ยฉันเป็นเจ้าหญิงผมหอมใครก็อยากดมดอมใครก็อยากได้ ถ้าใครได้หอมนะที่ผมฉัน ผู้ชายคนนั้นก็จะไม่ตายนี่ปิดป้ายหมายประกาศไปทุกที่ ยังไม่มีใครมาบ้างไหม
เอองเงอชาเออเงย เอองเงอชาเอองเงยเจ้าชายพวงออกมาทางขวา
เจ้าชายนงออกมาจากทางด้านซ้าย จะมาหาเจ้าหญิงผมหอม
ฉันก็อยากดมดอมว่าจะหอมแค่ไหน
ฉันนี่ก็อยากหอมเหมือนกัน
ฉันก็ด้นดันละมาไกลแสนไกล
นี่ฉันมาจากโน่นกว่าจะถึงที่นี่ถ้าแกลองคิดดูสิว่าฉันมาจากไหน
แกมาจากโน่นฉันมาจากโน่นคิดดูว่าโน่นกับโน่นใครใครกับใคร
โอ้
ย แกมาทำไมกันที่เมืองฉันหรือแกจะมาเถียงกันว่าใครใกล้ใครไกล
ฉันอ่านมาจากป้ายหมายประกาศ
ฉันก็อ่านจากกระดาษหมายประกาศเฮ้ยง่ายมากหัว
มันป้ายเดียวกันนั่นแหละ
แล้วเจ้าหญิงผมหอมอยู่ไหนล่ะ
ก็นั่งอยู่นี่ไงไม่เห็นไง
โอ้โหใช้ภาษาอะไรเนี่ย
โอ้ยจังสวยจริงสวยจังนะเธอจ๋าพอเห็นหน้าเห็นตาข้าตกใจ
ทำไมสวยหมดวันนี้เลยเล่าพรุ่งนี้จะเอาความสวยที่ไหน
ไม่มีตำหนิสวยไร้สติสตังสวยมากระวังจะสวยตาย ไม่มีที่ติสักจุดหน้าติสุดๆมันจุดไหน
ไม่มีที่จุดติละขอบอกตรงๆอย่างนี้ไปลงนรกสไป
แม่ฉันสวยสุดขีด สวยสิ้นคิดไม่ปรึกษาใคร
สวยไงวะ
สวยตามหลากเงาเหล่างามคำหรือเธอสวยตามอำเภอใจ
สวยไร้ขอบเขตสวยไม่สังเกตสังกาสวยแบบไม่น่าจะให้อภัย
คุณก็จำมั่มงดงามไปหมดเห็นแล้วแทบจะอดใจไม่ไหว
ฉันก็อดใจไม่ไหว เดี๋ยวปัดเดี๋ยวปัด
เดี๋ยวก็ปล้ำ
เดี๋ยวปัดถีบให้คว่ำหงายท้องหงายไส้
นี่แกก็หล่อตายแล้วอีตาบ้าดูสิแกกว่าปู่ย่าตายาย แกนี่มันเหี่ยว ยันเล็บ รูปร่างเหมือนเห็บนั่งร้องไห้
มันช่างสรรหา
นี่ก็หล่อใหญ่หล่อโต ถามหน่อยว่าโตเท่าวัวหรือเท่าควาย
โอ้ย
โอ้ยทางอำนี่จะเอายังไงเรื่องผมหอม
ขอหอมหน่อยขอหอมหน่อย หอมหน่อยแล้วจะได้ไหม
ชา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 
หอมหน่อยเออว่าหอมนี้อย่าได้คิดเออว่าเนียมอายงั้นหอมเลยจะดีกว่า งั้นหอมเลยจะดีกว่า
เฮ้ย มันเล่นตัวอะไรขนาดนี้
อายอะไรนักหนาเนี่ย
เอาผู้หญิงเขาต้องเหนียมอาย
หอมเลยจะดีกว่า หอมผมเลยจะดีกว่า
แสดงว่าอยากได้หอมที่ผม อยากเชยชมใช่ไหมพี่ชาย
ขอหอมผมเลยดีกว่าแล้วก็จึงเปิดผ้าออกทันใด
โอ้ ชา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 
ไม่ต้องหา โอ้โหละเจ้าหญิงผมหอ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 มจะนี่กระไร
นี่แต่หอมโทนโทนไม่มีกระเทียมปนเลยใช่ไหม
บางหัวละมีแต่หัวหอมอย่างนี้ก็หอมกันตาย
เอชา เอชา ชาชาชาหน่อย โอ้โห ไม่ใช่หอมธรรมดาเนี่ย
อะไรอ่ะ
หอมเน่าด้วย
เอาไหมเอาไหม
เจ้าหญิงผมหอมเขาไม่ใช่ใช่เจ้าหญิงหัวหอม
ใช่เขาก็บอกแล้วว่าถ้าใครได้หอมที่ผมเนี่ยอายุจะยืน
เป็นอมตะ
อมตะ เรียกอมตะ
โอ้ยเหมือนจะรำคาญแต่ไม่รำคาญรำคาญแบบสนุกสนุก วันนี้หมดเวลาครับวันเสาร์หน้าสี่โมงเย็นครับรายการคุณพระช่วยวันนี้สวัสดีครับ